ทุ่งกว้างที่ทอดยาวไปสุดสายตาในยามบ่ายคล้อย มีเพียงเสียงลมพัดใบหญ้าเสียดสีกันดังแผ่วเบา ที่ปลายทุ่งนั้น มีบ้านไม้สองชั้นเก่าแก่ ตั้งตระหง่านราวกับถูกทอดทิ้ง ให้เฝ้าความลับมานานนับสิบปี ไม้ฝาบ้านผุกร่อน หลังคาทรุดโทรม หน้าต่างบางบานเปิดค้าง เหมือนแย้มตาเฝ้ามอง ผู้ที่บังอาจเข้ามาใกล้ กรกับมีนยืนอยู่ห่างจากบ้านร้างเพียงไม่กี่สิบเมตร ทั้งคู่จ้องมองตัวบ้านด้วยความรู้สึกที่แตกต่าง กรมีแววตาเปี่ยมด้วยความอยากรู้อยากเห็น ส่วนมีนกลับเต็มไปด้วยความระแวง กรยกกล้องถ่ายรูปขึ้นมาถือไว้ เขาหายใจเข้าลึกแล้วพูดขึ้นว่า วันนี้แหละ เราจะได้พิสูจน์ว่าคำเล่าลือมันจริงหรือไม่ บ้านนี้เคยมีคนทำพิธีสยองจริงหรือเปล่า มีนหันมามองด้วยสายตาขุ่นขวางแล้วตอบทันทีว่า ฉันว่ามันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะกร แค่คิดก็ขนลุกแล้วว่าที่นี่อาจเป็นที่ที่มีคนตายอย่างโหดร้าย เธอเม้มปากแน่นพลางกอดแขนตัวเองไว้ ทั้งคู่ค่อยๆเดินเข้าใกล้บ้านทีละก้าว